เออสั่นคลอนนิดนึง
ซุบซิบซุบเมามาอะไรอย่างเงี้ย
กับน้องเบสอะไรยังไง
อืมเพราะความเพราะความซุบซิบว่าพอเออแบบมันไม่ค่อยมี
ความสัมพันธ์ว่าเราอะ
moment คนก็คิดว่าเออความรัก
เออ
เลิกเงียบประมาณเนี้ยค่ะ
ของเรามันสั่นคลอนหรือเปล่า
กับเรื่องนี้ครับ
โอ้ต้องบอกงี้ครับคือผมก็จะบอกทุกๆครั้งแหละว่าคือตอนเนี้ยคืออย่างตอนตอนก่อนเนาะช่วงนั้นมันโควิดแรกๆเลยอะที่ตอนนั้นคือมันไม่มีใครมีงานเลยครับแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตอนนั้นเนาะแล้วมันก็เฮ้ยได้ไปถ่าย YouTube ได้ไปสถานนี้นะสถานที่นี้ด้วยกันมันก็จะมีมี moment ต่างๆออกมาแต่ตอนเนี้ยมันด้วยเฮ้ยเราเราได้กลับสู่ โลกที่เราเคยผ่านมาแล้วเนาะแล้วผมก็เลยต้องโอ้ทำงานหนักมากเลยซึ่งตอนนี้คือหลังจากจบละครคุณชายมาก็ไหนจะงานนอกแล้วก็ตอนนี้คือเราก็มา plan ในเรื่องของละครใหม่ในปีหน้าด้วยอย่างเงี้ย
ยืนยัน
คนก็ไปโฟกัสถึงเรื่องรูปคู่ซึ่งเบสบอกว่าให้ให้มาถามตรงๆเอง
ให้มาถามตรงเองเพราะว่ามันมีข่าว
ให้มาถามผมเอง
ใช่
ใช่บอกให้
อย่าง
มันมีข่าว
มาถามเราบ้าง
อย่างเรื่องรูปที่
อันนี้พี่
เพราะว่า
ว่าหนูหนูไม่ค่อยลงรูป
เคยจะถามมันมีข่าวเลยว่าต้นสังกัดเขาแบบว่าสั่งห้ามไม่ให้ลงรูปคู่รูปหนูก็เลยแบบว่าตั้งแต่เดือนกันยามันหายไปเลย
ไม่ให้เปิดตัวความรักเยอะอะไร
โอ้ก็โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับก็คือว่าคือเหมือนที่ผมบอกอะผมก็ทำงานหนักครับช่วงนี้คือเราอาจจะไม่ได้แบบไป ไปแบบไปในสถานที่มันเอ้ยถ่ายรูปกันหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังใช้ชีวิตในการที่แบบเฮ้ยไปกินข้าวหรือแบบว่าไปเล่นนู่นนี่นั่นอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นแค่นั้นเองครับ
ก็คือไม่ได้เจอใบสั่งใด ๆ ว่าแบบว่า เอ้ยหยุดพักลงรูปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มี
มีไหมครับ
โอ้
ใครบอก
มี
ยังยังไม่ขนาดนั้นครับยังไม่ขนาดนั้นครับ
พอพอการใช้ชีวิตมันลดลงหรือว่าการไปถ่ายรูปไปเที่ยวมันไลฟ์สไตล์มันลดลงอย่างเงี้ยมันมี
ไลฟ์สไตล์มันลดลง
หมายถึงไลฟ์ไลฟ์สไตล์ลดลง
ไปถ่าย
ไลฟ์สไตล์ที่เมื่อก่อนเราต้องไปเอ
ไม่ได้ถ่าย vlog ด้วยกันแล้วไม่ได้ไปถ่ายรูปอะไรกันด้วยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ
จริง
มันต้องปรับจูนอะไรกันไหมคะหรือว่ามีปัญหา
คือคือมันมีปรับจูนไหมมันก็มีมันก็มีครับแต่ว่าแต่ว่าด้วยเหมือนตอนนี้เนาะคือมันถ่ายไหมมันก็มีครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้บ่อยเหมือนเมื่อก่อนแค่นั้นเองครับ
ด้วยด้วยความที่งานเราเยอะขึ้นด้วยไหมก็เลยอยากจะให้โฟกัสเรื่องงานมากกว่าแบบความเป็นคู่รักหรืออะไรแบบนั้น
อีกอีก
ใช่อันนี้ก็ด้วยครับคือคือหลักๆก็ด้วยเรื่องของความรักของผมเนาะคือใช่แหละเมื่อก่อนคือทุกคนจับตามองอะไรเงี้ยครับคือมันก็เป็นคู่รักที่ทุกคนจับตามองอยู่แต่สุดท้ายแล้วอะคือผมก็คือถามว่าเฮ้ยความรักมีไหมมันก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่าแต่ว่าณตอนนี้คือผมก็ต้องทำงานไปด้วยผมก็เป็นคนหนึ่งที่มันคือผมจะพูดเอาไว้เสมอว่าไม่ว่าจะวันทองไม่ว่าจะคุณชายผมยังไม่ประสบความสำเร็จเลยอะผมอยากอยากประสบความสำเร็จมากกว่านี้ผมก็จะจริงจังกับมันให้มันมากขึ้นกว่านี้อะไรครับคือผมก็ยังไม่คิดว่าคุณชายเนี่ยเฮ้ยคนพูดถึงทั่วประเทศเลยวันทองพูดถึงเขาไวทั่วประเทศเลยผมประสบความสำเร็จแล้วผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยมันยังยังไม่ประสบความสำเร็จสำหรับผมผมอยากไปไกลให้มากกว่านี้ผมก็จะจริงจังกับการทำงานเนี่ยมากๆเลยครับ
เบสเข้าใจใน part นี้ไหม
แล้วเบสเขาเข้าใจไหมอ่ะ
น้องเบสเข้าใจใน part นี้ไหม
เบสเขาเข้าใจไหมกับว่าที่เราอาจจะต้องลดภาพตรงนั้นลงอะไร
เข้าใจไหมคือมันก็มีการพูดคุยกันครับก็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 ต้องมีการก็ก็ต้องมีการปรับจูนเข้าหากันนี่เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ
อุ๊ย อุ๊ย พี่สาอะไรอะติด ติดสัตว์ทุกอันเลยอะ
อีกเหตุผลหนึ่งที่ที่ที่เบสบอกมาว่าไม่ค่อยมีพื้นที่แล้วตอนนี้มันประมาณว่าลงรูปไปอ่ะก็จะโดนกระแสโดนด่าดราม่าน้องก็เลยไม่ค่อยอยากไม่อยากจะลงอะไร
เออน้องเหมือนโดนค่อนข้างโดนโจมตี อะไรน้องเหมือนโดนโจมตีน้องก็เลยแบบไม่ค่อยอยากเลือก
อ่า
เออเวลาลงรูปกับเราจะโดนโจมตี
ที่จะแบบ ไม่ไม่ไม่หวั่นออกสื่อผ่านโซเชียล
ก็เลยไม่ค่อยอยากจะลง
อ๋อ ก็จะเป็นเรื่องของโซเชียลด้วยแหละครับคือคือคือเบสก็จะบอกเสมอว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะโดนด่าแล้วก็ ก็ข้างนอกแหละก็เป็นเรื่องของข้างนอกแหละก็คือว่าผมก็จะคอยบอกน้องไว้เสมอแหละว่าสุดท้ายแล้วผมก็อยากให้ใช้ชีวิตแบบ คือสุดท้ายมันก็ความรักมันก็คือของเราสองคนนะเราจะคิดยังไงตัดสินใจยังไงสุดท้ายเราผมก็อยากจับมือกับน้องไปด้วยกันสองคนถามว่าข้างนอกข้างนอกเฮ้ยเขาเป็นกำลังใจให้เฮ้ยเราขอบคุณเขาเราขอบคุณครับเราดีใจมาก แต่ว่าอะไรที่เฮ้ยมันไม่ดีมันจะส่งผลต่อความรู้สึกเราเนาะมันก็พอมันส่งผลไม่ดีมันก็จะเข้ามาถึงในชีวิตประจำวันเราด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นผมก็อยากให้ฟังแต่สิ่งดีๆแล้วก็ในสิ่งอะไรที่มันจะใช้ชีวิตต่อๆไปอยากให้เป็นสิ่งที่เรารับฟังกันสองคนมากกว่า
แต่น้องก็เข้าใจมากขึ้นใช่ไหมครับตรงเพราะว่าพอเจอสถานการณ์ที่ผ่านมาเราก็จับมือกันข้ามผ่านกับเกี่ยวกับเรื่องที่น้องโดนดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับก็ทุกครั้งก็จะมีการพูดคุยกันเสมอครับไม่ว่าจะเจออะไรมานู่นนี่นั่นก็ขออย่างเดียวคือไม่ว่าใครจะไม่เข้าใจยังไงสุดท้ายขอแค่เราสองคนเข้าใจกันเท่านั้นเนี่ยมันเพียงพอแล้ว
น้องมีบอกไหมครับว่าอยากให้พี่ตรงเป็นคนแบบออกมาฝ่ายเป็นคนพูดคนเดียวมากกว่าเพื่อจะได้จบปัญหาจะได้ไม่โดนใครโจมตีอะไรมากกว่านี้เกี่ยวกับเรื่องราวความรักอะไรอย่างเงี้ย
ให้ผมมาอะไรนะฮะ
ให้ออกมาพูดคนเดียวดีกว่าอะไร
ให้ผมออกมาพูดคนเดียวดีกว่า
เออ
ผมจะออกมาพูดยังไงล่ะครับ
ไม่ใช่หมายถึงเวลาออกงานเพราะว่าตรงๆเจอพี่ๆสื่อมากกว่าตัวน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อโอ้ยผมก็ไม่ได้เจอพวกพี่ๆขนาดนั้น คือส่วนมากผมจะมีงานอีเวนต์ไปร้องเพลงมากกว่าคนอาจจะเห็นว่าโอ้ยงานเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ได้สัมภาษณ์สื่อจริงๆก็ผมจะไปงานร้องเพลงตามอีเวนต์ต่างๆมากกว่าแต่ก็ยังไม่ได้แบบมีนักข่าวอะไรมาสัมอะไรเงี้ยครับคือถามว่าให้ผมมาออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
คือสุดท้ายแล้วมันออกมาพูดผมก็ไม่รู้จะอะไรจะเกิดขึ้นนะขอแค่เพียงเราสองคนรับรู้กันว่าเฮ้ยอยู่ข้างๆกันอยู่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยผมว่าเท่านั้นเนี่ยก็เพียงพอแล้ว
ครับ นั้นย้ำสถานะตอนนี้ได้ไหมครับเผื่อแฟนๆตอนนี้จะได้หายสงสัยแล้วว่าเราไม่ได้มีอะไรมีปัญหากัน
ยืนยันยืนยันมั่นใจเหมือนเดิม
ผมก็ยังรักกันเหมือนเดิมครับยังไงก็ยังเป็นน้องเบสเหมือนเดิมเราก็ยังใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนเดิม
โอเคค่ะ
ล่าล่าสุดเขาก็ล่าสุดเขาก็ จะอ่าเรียนจบเออ
รับปริญญาใช่ไหมครับก็โอ้โหแสดงความยินดีกับน้องด้วยก็เห็นน้องเกรดดีเลยอะไรเงี้ยน้องออกมาให้ดูก็ยินดีกับน้องด้วยครับที่น้องประสบความสำเร็จก็อยากให้แฟนคลับหรือใครที่ชื่นชอบน้องรักน้องก็ไปให้กำลังใจน้องด้วยครับก็วันที่สิบห้าที่มหาวิทยาลัยมกรุงเทพครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ
จะมีภาพคู่ไหม
อะไรนะฮะ
จะมีภาพคู่ไหม
ก็รอดูดีกว่า
เออ
เคลียร์คิวยังครับเคลียร์คิวไปก่อนคอนเกตน้องยังตรง
ก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยก็คงจะไปครับ
เราต้อง
แต่ของขวัญมีแน่นอนเนาะของขวัญแสดงความยินดีจากโท
โหรอดูดีกว่าแค่ผมจริงๆแค่ผมไปนี่ก็คือไปแสดงความยินดีนี่มันคือที่สุดแล้วครับ
เราหนักใจไหมโตเพราะว่าของขวัญน้องแต่ละชิ้นที่เรามอบให้กันอ่ะมันจะต้องมี
ว่า
ใหญ่
มูลค่าอะไรไปไปอะไรกันอันนี้จะต้องใหญ่ขึ้นไหม
มันจะใหญ่ขึ้นทุกปีทุกทริปทุกเทศกาล
คือจริงๆจริงๆผมก็คิดหนักเหมือนกันนะพอแบบว่าทุกคนไปโฟกัสเรื่องนั้นน่ะมันมันสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะไม่ได้อยากอะไรที่มันจะมันจะไม่ได้ให้อะไรที่เราอยากให้บางครั้งมันพอทุกคนโฟกัสว่าเฮ้ยตอนนี้ทำมาหลักแสนปีหน้าต้องหลักล้านอย่างเงี้ยแต่บางครั้งอ่ะถ้าเผื่อสมมุติผมไปเจอสิ่งที่มันมีค่าทางจิตใจ ที่มันราคาแค่แบบห้าสิบบาทสิบบาทอะแล้วผมอยากให้แล้วผมจะกล้าให้เขาเหรอทีเนี้ยผมก็เลยแบบจะบอกเอาไว้เสมอว่าสุดท้าย
เออ
ครับ
แล้วว่าความรักให้เป็นสิ่งที่เราสองคนรับฟังกันเองเถอะ